สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ ก็หลายท่านนะครับก็ไม่รู้นะครับ เวลาเราซื้อใบเลื่อยนะครับ ใบเลื่อยตัดเหล็กนะครับมานะครับ หลายท่านก็ทำการใส่แล้วก็ ใช้งานเลยนะครับ เมื่อเราใช้งานไปนะครับ บางครั้ง ใบเลื่อยเรานะครับหักนะครับ โดยที่เราไม่เคยสังเกตนะครับ ก็เป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำสิ่งนี้นะครับ ก่อนที่เราจะ ใช้งานนะครับ เราทำสิ่งนี้ก่อนนะครับทำให้ใบเลื่อยเราไม่หักนะครับ แล้วก็เลื่อยได้คล่องและง่ายขึ้นนะครับ ก็คือตรงนี้ครับสีนะครับที่เขา ทาไว้หรือพ่นไว้นะครับ ก็เป็นตัวเกาะชิ้นงานเราอย่างดีครับ เวลาเราเลื่อยนะครับ สีก็จะหลุดนะครับ แล้วก็ ทำให้เราเลื่อยออกแรงเยอะ แล้วก็ บางครั้งติดนะครับทำให้ใบเลื่อยหักนะครับ ก่อนที่เราจะใช้งานนะครับ เราก็ต้องทำการขูดสีออกนะครับ ขูดออกให้หมดเลยนะครับ ขูดออกไปนะครับ เพื่อ ป้องกันนะครับ ไม่ให้สีนะครับ หลุดไป ลงร่องนะครับ ที่เราเลื่อยนะครับ แล้วจะทำให้เราเลื่อยคล่องขึ้นนะครับ แล้วก็ ใบมีดจะไม่หักนะครับ ใบเลื่อยนะครับ จะไม่หักนะครับ นี่ครับ ก็จะเห็นว่านะครับ เวลาเราขูดออกนะครับ สี นะครับ เขาก็จะหลุดออกมา นี่ครับ นี่ครับ เป็นตัวที่ทำให้ เวลาเราเลื่อยนะครับ ไปติดร่องนะครับ ที่เราเลื่อยนะครับ แล้วก็ทำให้เราออกแรงเยอะนะครับ เมื่อออกแรงเยอะนะครับ เลื่อยเราก็ทำงานหนัก แล้วก็ใบเลื่อยจะร้อนแล้วก็หักนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราขูดเสร็จนะครับ เราก็จะขูดออกแบบนี้เลยนะครับ ก็จะทำให้ แผ่น นะครับ ทำให้ใบเลื่อยเรานะครับ ก็จะเวลาเลื่อยนะครับ ก็จะไม่ติดนะครับ นี่ครับ ก็เป็น เคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ธนวัฒน์ Channel นำมาเสนอให้กับทุกท่านนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ